สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นึกว่าดูละคร แฟนเก่าบุกงานแต่ง ตะโกนปาวๆ บอกรักเจ้าสาว เจ้าบ่าวสวนคำเดียวมีเงิบ แฟนเก่าพาพวกขวางรถแต่งงานประกาศปาวๆ ไม่มีใครรักคุณเท่าผม เจอเจ้าบ่าวสวนกลับคำเดียวเงิบเลย เว็บไซต์สออตารายงานกรณีเรื่องราวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในวันดีๆ เมื่ออดีตคนรักเก่ายกพวกขัดขวางงานแต่งงานไม่ให้เจ้าสาวขึ้นรถไปเข้าเรือนหอที่บ้านของสามี แต่เจ้าบ่าวขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยเคลียร์ เอ่ยประโยคเดียวสยบทุกซีนดราม่า สุดท้ายหนุ่มคนเก่าจึงต้องจำใจจากไปอย่างขมขื่น ตามรายงานพบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมาในเมืองกุยโจวประเทศจีน ทราบกันว่าก่อนที่จะแต่งงานกับสามีคนปัจจุบัน เจ้าสาวเคยมีความสัมพันธ์ 3 ปีกับคนรักเก่าของเธอ แต่เนื่องด้วยความขัดแย้งมากมายที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งสองเลิกลากันไปในที่สุด จากนั้นเจ้าสาวก็กลับมายังบ้านเกิดของตน และแต่งงานกับชายหนุ่มที่ครอบครัวแนะนำให้ อย่างไรก็ตาม แฟนเก่าของเจ้าสาวไม่ยอมรับความจริงในข้อนี้ ถึงแม้ว่าฝ่ายหญิงจะปฏิเสธขอคืนดีมาโดยตลอด แต่เขาก็ยังดื้อดึงไม่เลิกลา โดยอ้างว่าไม่มีใครในโลกนี้รักเธอเท่าเขาแล้ว และขู่ด้วยว่าหากเธอแต่งงานเขาจะทำลายงานแต่งงานของเธอให้สิ้นซาก และเขาก็ปรากฏตัวขึ้นในวันมงคลนั้นจริงๆ พร้อมกับกลุ่มเพื่อนอีกหลายคน เข้ามาขัดขวางรถแห่ของเจ้าบ่าว พร้อมตะโกนด่าทอว่าพวกเขาเป็นคนเลว ทุกคนในงานต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเจ้าบ่าวเจ้าสาว ที่ต้องมาเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในงานแต่งงานของตนเอง สุดท้ายเจ้าบ่าวจึงต้องเอ่ยปากปกป้องภรรยา โดยพูดประโยคที่เหมือนเอาน้ำเย็นสาดใส่หน้าอดีตคนรักเก่าว่า คุณไม่มองตัวเองในกระจกเหรอ ผมมีงาน ผมมีบ้าน ผมมีรถ แล้วคุณล่ะ คุณซื้อบ้านให้เธอได้ไหม ดูเหมือนว่าคำพูดนี้จะแทงใจดำของอดีตคนรักเก่าของเธออย่างจัง เขาค่อยๆสงบลงและไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับมาอีก ในขณะที่แม่ของเจ้าสาวและคนอื่นๆ ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้เขากลับไปในที่สุด หลังจากนั้นงานแต่งงานของทั้งคู่ก็ดำเนินต่อไปท่ามกลางความอวยพรของทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก.com ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปจากกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ